เหตุผลที่เข้ามาในธุรกิจ The iCon เนี่ยนะคะ เพราะว่าปุยเห็น เทรนด์ของการทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซนั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดการทำธุรกิจเนี่ยสินค้าต้องดีนะคะ และระบบต้องดีด้วยนะต้องดีทั้งสองอย่างนะจะมีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยยังไงก็เจ๊งนะคะ ปุยเห็นในนี้นะคะ เพราะสินค้าเขาเนี่ยปุยลองใช้เองแล้วปุยประทับใจนะคะ ระบบเนี่ยปุยเห็นระบบหลังบ้านแล้วปุยถึงขั้นทึ่งเลยนะคะ ว่าเขาคิดมาได้ยังไง ระบบนี้ถือว่าจะช่วยผ่อนผ่อนหนักเป็นเบาได้มาก ๆเลยนะคะสำหรับนักธุรกิจนะคะ โดยเฉพาะนักธุรกิจมือใหม่ นักธุรกิจมือใหม่เนี่ยอาจจะสับสนนะคะ แต่ที่นี่เขามีโค้ชเขามีระบบการเรียนการสอนที่เป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนจริง ๆ และผู้ที่สอนเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ มาสอนนะคะเขาประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้แล้วนะคะ เราแค่เดินตามเส้นทางที่เขาทำมานั่นเองนะคะยังไงก็ประสบความสำเร็จนะคะ และที่สำคัญเนี่ย The iCon เนี่ย ปุยมองว่ามันเป็นธุรกิจที่ เทรนด์มันมานะคะ การที่เรามีรายได้อีกทางหนึ่งนะคะ นอกจากงานประจำหรือธุรกิจเดิมของเราอยู่แล้วนะคะ แล้วแล้วเป็นธุรกิจที่มันเป็นเทรนด์ที่กำลังมาเนี่ย มันย่อมดีกว่านะคะ มีรายได้สองสามทางเนี่ย ดีมากๆเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่ปุยประทับใจใน The iCon ค่ะ